สวัสดีค่ะ รายการค้าวันที่ 19 มกราได้รับใบวางบิลเลขที่ 1160 บริษัท FP จำกัด สำหรับเอกสาร ดังนี้ ใบส่งของทับใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ เล่มที่ 001 เลขที่ 00001 เลขที่อ้างอิง 45712 ใบส่งของทับใบกำกับภาษีเล่มที่ 00002 เลขที่อ้างอิง 8341 เราจะมาเข้าระบบกันเลยค่ะ ก็ไปที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ คลิกปุ่ม Workflow เลือกใบรับวางบิล PL สาขาที่เราทำก็คือสาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล่มหนึ่ง ก็คือใบวางบิล โอเค เราก็จะทำการเพิ่มโดยกดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ เลขที่เราก็จะให้ระบบทำการรันให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนเลขที่อ้างอิงของเราก็คือ 1160 วันที่เราก็เป็นวันที่ 19/01 ค่ะ เราต่อไปก็ลงมาที่ ผู้ขายใส่จุดกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ บริษัท SP จำกัดก็คือ S02 กด Enter เพื่อเลือกค่ะ ก็ลงมาที่เลขที่อ้างอิง ใส่จุดกด Enter เพื่อค้นหาค่ะ ก็จะขึ้นมาทั้งสองใบตามที่เราค้นหาก็คือเลขที่อ้างอิง 45712 และ 8341 เราก็ติ๊กเครื่องหมายถูกข้างหน้า 2 อัน แล้วก็กด Enter เพื่อเลือกค่ะ ระบบก็จะทำการดึงลงมาให้เรียบร้อย 2 ใบ ยอดรวมสุทธิก็เท่ากับ 70,378 เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะถามว่าเราจะพิมพ์ไหม ในที่นี้เราจะยังไม่พิมพ์ตอบ no ค่ะ Escape ออกค่ะ ยกเลิกข้อมูลนี้ตอบ yes ค่ะ เราก็จะได้ใบวางบิลมาแล้ว 1 ใบ แล้วก็ Escape ออกค่ะ Cancel จากศูนย์เรียนรู้หลักขอบคุณค่ะ